สวัสดีค่ะเพื่อนๆดรุณีช้างแดงค่ะ วันนี้เราก็มาแนะนำอาหารอย่างหนึ่งเนาะ เอ่อ นี่นะคะ เอ่อกล้วยค่ะ กล้วยที่เราเอ่อโชว์หวีวันนั้นนะคะนี้นะคะ เราก็ เอ่อนำกล้วยมาต้มนะคะนำกล้วยมาต้ม แล้วก็เอ่อ เราก็จะหั่นเป็นชิ้นๆอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆ หั่นเป็นชิ้นๆ และอันนี้ อันนี้ก็มะพร้าวที่เราขูดแล้วนะคะ เอ่อมะพร้าวขูดแล้ว แล้วก็ อันนี้เป็นกระปุกน้ำตาลนะคะ แล้วก็อันนี้กระปุกเกลือค่ะ กระปุกน้ำตาลกับกระปุกเกลือสีเหมือนกันนะคะ แต่ฝา เราจะดูตรงฝา ถ้ากระปุกเกลือฝาจะเรียบนะคะ กระปุกน้ำตาลฝาก็เป็นลายดอกไม้นะคะ เออแล้วอันนี้ก็มะพร้าวขูด อันนี้ตรงที่นั่งอยู่นี่เป็นกระต่ายขูดมะพร้าวนะคะ คุณพ่อทำไว้ให้ก่อนที่ท่านจะเสียชีวิต เราก็เลยต้อง เอ่อท่านทำไว้ก่อนหน้านู้นหลายปีแล้วท่านต่อมาท่านเสียชีวิตนะ เราก็มีกระต่ายตัวเนี้ยเป็นที่ระลึก เอ่อเพื่อนๆค่ะ อันนี้เขาเรียกกระต่ายขูดมะพร้าวนะคะ เอ่อมีใครเคยเห็นไหมหรือว่ายังใช้กันอยู่ไหมคะ เอ่อช้างแดงก็ยังมีอันนี้ใช้อยู่เนาะ แล้วก็ เราก็จะขูดมะพร้าวนะคะ เอ่อเวลาขูดมะพร้าวก็อย่างนี้นะคะเพื่อนๆ อ่าขูดแบบนี้นะคะ ขูดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ จนกระทั่งไปถึงเอ่อกะลานะคะ แต่ถ้าเรานำมาทำผลไม้เราก็อย่าอย่าขูดถึงกะลาดำนะคะ ให้ขูดเหลือแค่เพียงแค่นี้ก็พอนะคะ เอ่อ แล้วเราก็จะ เอ่อ ใส่เกลือลงไปนะคะ ใส่เกลือลงไปเอ่อไม่ต้องมากนะคะ เดี๋ยวจะเค็ม เอ่อสักแค่นี้ก็ก็น่าจะได้แล้วนะคะ เอ่อแค่ช้อนเดียวนะคะเพื่อนๆ ช้อนเดียวนะคะ ใส่เกลือลงไปหนึ่งช้อน แล้วก็ ใส่น้ำตาลค่ะ น้ำตาลนี่เอ่อ ไม่ต้องหวานเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ากล้วยหวานอยู่แล้ว เราก็จะใส่น้ำตาลไปประมาณเอ่อ สองช้อนอย่างนี้เองนะคะ ให้มีรสหวานเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ เคล้า เคล้ามะพร้าวเนาะ เอ่อนี้โอ้ย ก็เคล้านะคะ เคล้าให้เข้ากันระหว่างเกลือกับน้ำตาลนะคะ เมื่อเข้ากันดีแล้ว เราก็จะเอาเอ่อ มะพร้าวเนี้ยเอามา เอ่อใส่กับ ใส่เอ่อโรยโรยลงไปบนบนกล้วยนี่นะคะ เออมะพร้าวนี้ เราจะไม่ใช้เราจะไม่ใช้มะพร้าวที่แก่จัดที่กะลาดำนะคะ เราจะใช้มะพร้าวถึงทึก คือมะพร้าวที่ เอ่อ กะลายังไม่ดำสนิทนะคะ อันนี้นะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ น่ากินไหมคะ ฝากติดตามคลิปเอ่อดรุณีช้างแดงด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ